สวัสดีครับ อยู่กับผม icezysocool channel อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ค่อนข้างจะซีเรียสสักนิดนึงนะครับ กับช่วง icezy รายงาน EP ที่ 2 นะครับ เพราะว่าเมื่อประมาณ 4 วันที่ผ่านมาเนี่ยที่ตลาดนัดแห่งหนึ่งนะครับ ไอไม่ขอระบุชื่อนะครับ มีการพบเจอหมึกบลูริงถูกเสียบไม้วางขายอีกแล้วครับ ซึ่งหมึกบลูริงเนี่ยนะครับมันติดมากับปลาหมึกสายนะครับที่เราชอบกินกันนั่นเองนะครับ แต่ว่าเนี่ยเป็นครั้งที่2แล้วนะครับ หลังจากครั้งแรกเนี่ยไม่กี่เดือนเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งไอคิดว่าเหตุการณ์นี้คงเกิดขึ้นเพราะว่าหมึกบลูริงเนี่ยมีจำนวนประชากรที่เยอะมากขึ้นนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าหมึกบลูริงเนี่ยมันหน้าตายังไงหรือว่ามันร้ายพิษมันร้ายแรงขนาดไหนถึงอันตรายมากนะครับ ถึงห้ามกินกันนักหนาเนี่ยก็ไปชมกันเลยครับ โดยเจ้าหมึกบลูริงนะครับ หรือชื่อไทยก็คือหมึกสายวงแหวนสีน้ำเงินเนี่ยมีขนาดตัวประมาณหมึกสายของบ้านเราเนี่ยนะครับ แต่ว่าตัวเล็กกว่าเล็กน้อย หรือมีขนาดประมาณลูกกอล์ฟนะครับ หัวของเขาเนี่ยจะมีขนาดประมาณลูกกอล์ฟลูกหนึ่งนะครับ จุดเด่นคือ ลายตามตัวของเขาเนี่ยจะเป็นรูปวงแหวนสีน้ำเงินนะครับ อย่างเห็นได้ชัดเลยก็เป็นที่มาของชื่อนะครับ มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ออสเตรเลียตอนเหนือนะครับ และแน่นอนครับว่าก็อาจจะมีอยู่หลงเข้ามาอยู่ในประเทศไทยได้ด้วยเป็นบางครั้งนะครับ แต่ว่าไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ คือเจ้าหมึกบลูริงเนี่ย มันเป็นปลาหมึกที่มีพิษ และเป็นสัตว์มีพิษที่เรียกว่าพิษร้ายแรงที่สุดในโลกเลยนะครับ เกือบจะที่หนึ่งเกือบจะอันดับหนึ่งของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ พิษของหมึกบลูริงนะครับ มีความรุนแรงกว่าพิษของงูเห่าถึง 20 เท่า หรือสามารถฆ่าคนได้ภายในเวลา 4 นาทีเท่านั้น และปลาหมึก 1 ตัวยังมีปริมาณพิษมากพอที่จะสังหารมนุษย์ได้ถึง 10 คนเลยนะครับ นับว่าน่ากลัวเอามากๆเลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยพิษของมันยังสามารถทนความร้อนได้ถึง 200 องศานะครับ เรียกว่าต่อให้เผาต่อให้ย่างยังไงเนี่ย พิษก็ยังอยู่นะครับ ก็ยังไม่ถูกทำลายง่ายๆนะครับ โดยพิษเนี่ยจะอยู่ในน้ำลายของเขานะครับ จุดประสงค์ของพิษคือเอาไว้ฆ่าเหยื่อ เหยื่อของเขาก็คือพวกปู พวกกุ้ง พวกสัตว์มีเปลือกทั้งหลายที่มีขนาดเล็กนะครับ โดยเวลาเจ้าหมึกบลูริงเจอกับศัตรูเนี่ยสิ่งที่เขาจะทำนะครับก็คือจะทำการเร่งสีของวงแหวนเนี่ยให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพราะว่าสำหรับสัตว์นะครับ สีที่สวยงามหรือสีที่สดใสเนี่ยหมายถึง สีที่อันตราย สีที่สื่อถึงความเป็นสัตว์มีพิษ ความเป็นพืชมีพิษนะครับ อย่าไปกิน อย่าไปเข้าใกล้นะครับ และแน่นอนครับว่า พิษของหมึกบลูริงนั้นไม่มียารักษาให้หายนะครับ ผู้ที่ถูกพิษเนี่ยไม่ว่าจะจากการกินจากการถูกกัดเนี่ย จะเสียชีวิตทุกรายนะครับ ปัจจุบันนี้ยังไม่มียารักษานะครับ ส่วนสาเหตุที่มีการพบหมึกบลูริงถูกเสียบไม้วางขายอยู่ในตลาดนัดเนี่ย ไอคิดว่าชาวประมงเนี่ยที่ไปมีอาชีพจับปลาหมึกเนี่ยนะครับเขาไปจับหมึกสายเพื่อนำมาขายเนี่ยแหละ แล้วก็ดันไปจับได้หมึกบลูริง เพียงแต่ว่าเขาเหมือนกับ ไม่รู้นะครับ อาจจะติดมาหรือว่าอะไรทำนองนั้นนะครับ แล้วเขาไม่ทันสังเกต แล้วพอเอามาขายเนี่ยก็ ปรากฏว่าอาจไม่รู้ว่ามีใครกินหรือเปล่านะ คือไอก็ไม่รู้ว่ามีใครแบบเอาไปกินหรือเปล่า หรือว่าก่อนหน้านี้ แบบมีคนเสียชีวิตเพราะว่าไอ้เจ้าหมึกตัวนี้จากการกินเข้าไปหรือเปล่า ไอไม่ได้ยินข่าวนี้เลยนะครับ แต่คิดว่า มันติดมากับหมึกสายที่เราชอบกินกันนี่แหละ ที่เขาชอบเสียบไม้ก็เอามาย่างกันนะครับ ก็ อยากจะฝากถึงเพื่อนๆนะครับ ที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ โดยเฉพาะใครที่ชอบกินหมึกสายเนี่ย หรือว่าเจ้าตัวโวยวายนะครับตัวโวยวายเนี่ยเป็นภาษาใต้นะครับ ที่ใช้เรียกเจ้าหมึกสายนั่นเอง นะครับ อยากให้ดูให้ดีก่อนนะครับ ถ้าเกิดเจอหมึกสายที่สีมันเป็นสีเทาๆสีม่นๆเนี่ยก็กินได้ปกตินะครับ แต่ถ้าเกิดไปเจอหมึกสายที่มีลายเป็นจุดๆสีน้ำเงินเป็นวงๆสีน้ำเงินเนี่ยอย่าไปกินเชียวนะครับ อันตรายนะครับ แล้วก็อยากให้ช่วยกันกระจายข่าวนี้ให้แบบ ทุกคนได้เข้าถึงนะครับ โดยเฉพาะชาวประมงที่ทำอาชีพนี้นะครับ อยากให้เป็นความรู้เอามากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ มีแค่นี้นะครับไอ้ก็แค่อยากมาเตือนภัยให้กับเพื่อนๆเฉยๆนะครับ ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ไอด้วยนะครับ เพื่อที่ไอจะได้มีแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ไอซ์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย